วันนีพี่แหน่วันดีก็งสวัสดีพี่แหนวันดีครับแปดเลี้ยไวไปทำาื่มกาแฟกัน,ไ,นไ,ไหมครับแปดเลี้ยวไปครับขอบคุณเลยครับโอเควันนี้มีกี่ลำน่าจะต้องเจ็ดแปด ไไจจถึงที่มาแล้วครับตอนนี้ที่ไหนครับอในที่แฮนด์เฮาส์คาเฟ่นะครับเฮนด์เฮาส์คาเฟ่สวัสดีครับมากี่ครั้งแล้วครับตอนนี้ครั้งแรกครับครั้งแรกเลยครับครับครับผมสัมภาษณ์ว่าที่นี่เคยมากี่ครั้งแล้ว ยังไม่เคยมาเลยครับยังไม่เคยมาเลยครับเกือบเลยใช่ไหมฮะเกือบเลยครับผมครับสวัสดีครับอแนะนำนิดนึงครับว่าพี่โจครับโจเตียวครับโจเตียวกลุ่มเราตอนนี้มีอะไรบ้างตอนนี้วันนี้มากันงห้าลำครับผมแล้วก็ไปนี้ล่างครั้งแรกนะครับเอาชิมดูรู้ว่าเขาเปิดหรือยังเปิดนะครับผมครับก็มาเที่ยวเยี่ยมเยียนกัน ก็ลองลองดูครับเพราะวันนี้ก็เป็นทริปเริ่มเริ่มออกทริปครั้งแรกแล้วนะครับช่วงนี้